เรียบร้อยครับผมกับฟาร์มหมีอยุธยาครับวันนี้ไดโนเสาร์ครับสีส้มคันนี้ฮะงบประมาณ 500,000 บาทครับก็จัดเต็มอีกเช่นเคยครับเป็น FC อยู่กรุงเทพครับลูกค้าจองไว้ประมาณเดือนหนึ่งนะครับคือล้อหลักๆครับก็คือล้อคันนี้เลือกเป็นล้อฟอสครับเพราะว่างบสูงขนาดนี้ต้องล้อฟอสแน่นอนครับอันดับแรกครับล้อคันนี้ใส่เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดครับก็คือ VFS-X01 ครับก็จะเป็นลายยอดนิยมณตอนนี้ครับเป็นลายใหม่ล่าสุดนะฮะก็เป็นลายที่โชว์เบรกนะครับสีดำเงาออฟเซ็ตก็บวก 15 นะครับสเปคกว้าง 9 นะครับใส่แล้วไม่ล้นจนเกินไปครับขับไปแล้วเพื่อนร่วมทางไม่ด่าแน่นอนครับรัดคู่กับยางครับตัวที่ใส่แล้วมันเหมาะสมกับ Raptor ครับผมเหมาะกับ Everest ก็คือยางโตโย RT ครับยังไงลูกค้าก็ไม่เปลี่ยนใจครับเพราะดอกมันใหญ่ลูกค้าบางคนก็บ่นว่ามันดังนะฮะไซส์บิ๊กเบิ้ม oversize ใหญ่สุดครับ305 55ขอบ20ครับก็จับคู่กับล้อตัวนี้ไปถือว่าลงตัวมากๆแล้วก็ดีไซน์เนี่ยมันเข้ากับ Raptor อ่ะคือดอกมันใหญ่อะนะตัวล้อเนี่ยแล้วก็ยางรัดเข้าไปเนี่ยจะดูอวบๆแน่นๆล้นออกมานิดหน่อยไม่เลอะรถนะครับตัวหน้ายางยังอยู่ในตัว body ก็ถือว่าหล่อลงตัวครับขับไปเนี่ยสบายใจแน่นอนสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือเบรกครับผมแต่เบรกเนี่ยพิเศษนิดนึงครับรถเนี่ยมันสีส้มแต่งยากลูกค้าบอกแหมจะแต่งเอาเบรกสีอื่นมันก็ขัดใจมันได้อยู่แค่ไม่กี่สีอ่ะก็จะมีเทานะให้มันดูดุให้มันดูคุมโทนดูแพงไปเลยแต่คันนี้ลูกค้าบอกว่าขอแบบคันที่แล้วได้ไหมใครติดตามผมมันจะมีรีวิวคันหนึ่งสีส้มเหมือนกันส้มแบบส้มแลมโบอ่ะเบรกเราก็เลยทำเป็นส้มแลมโบเหมือนกันให้เป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งออกมาแล้วหล่อลงตัวเหมือนรถสปอร์ตอ่ะรถสปอร์ตอย่างพวกพอร์ชเฟอร์รารี่แลมโบเขาจะเบรกกับรถก็จะสีเดียวกันนะอันนี้คือก็สไตล์เดียวกันเพราะว่าอันนี้มันคือรถกระบะในคราบซุปเปอร์คาร์มันคือ V6 3,000 เบนซินนะฮะก็จัดไปครับเบรกอย่างนี้เอาเครื่อง V6 อยู่แน่นอนครับก็6 pot ด้านหน้าด้านหลัง4 pot พร้อมเบรกมือไฟฟ้าด้านหน้าจาน405หลัง370ครับก็คือใส่แบบครบเซตหล่อๆโชว์เบรกใส่แล้วดูรวยแน่นอนนะฮะที่ขาดไม่ได้รายละเอียดเบรกเนี่ยสำคัญมากๆครับอย่าง Raptor อย่าง Everest เนี่ยหลายๆท่านถามว่าเอ๊ะทำไมเบรกมันแพงจังนะครับทำไมต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้นบอกรุ่นนี้มันเบรกดีที่สุดแล้วแล้วก็ปัญหาเรื่องไฟโชว์น้อยนะครับต้องบอกว่าปัญหามันไม่มีแล้วกันนะครับอุปกรณ์เสริมของเบรกเนี่ยจะต้องแนะนำคือ drop pressure ใส่คู่หลังสำหรับ Raptor เนี่ยเพื่อไม่ให้ไฟโชว์ด้านหน้าเพิ่มประสิทธิภาพของเบรกไปอีก 30% พอลูกค้าท่านนี้บอกว่าเรื่องเงินไม่ใช่ปัญหาครับจัดไปครับคุณนนท์ก็จะได้เบรกดีๆอย่างที่เห็นครับเมื่อกี้ลองขับมาเบรกนุ่มมากนุ่มแบบวางเท้านี่ดูจืดลงไปเลยแบบจ่ายแพงก็ต้องดีกว่าอะไรประมาณนี้นะฮะก็แนะนำใส่ไปครับสำหรับท่านที่งบประมาณไม่ใช่ปัญหาก็ใส่ drop pressure ทั้งหน้าและหลังเบรกดีกว่าเดิม 100% อย่างแน่นอนผมมั่นใจครับ confirm ครับ Raptor แต่งอะไรมากไม่ได้ครับเพราะโช้คมันให้มาดีแล้วนะครับก็อย่างที่บอกครับยางไซส์นี้เราไม่ต้องยุ่งกับช่วงล่างนะครับเพราะว่าโช้ครุ่นนี้มันเป็น live valve มาแล้วโช้คนี่แม่งดี top ที่สุดในบรรดาโช้คของรถกระบะแล้วอ่ะมึงจะไปเอาโช้คตัวไหนมาใส่อีกวะไม่ได้แล้วล่ะก็คือต้องไปโช้คตัวนี้เราก็เลยไม่อยากยุ่งกับช่วงล่างเราเลยใส่ยาง305อย่างที่บอกไปครับเลี้ยวเนี่ยไม่ติดครับแต่ถามว่า เดิมๆติดไหมถ้าใส่ไปปุ๊บไม่ได้แก้ไม่ได้ตั้งศูนย์นะติดแน่นอนครับทางร้านเรามีวิธีแก้ครับก็สำหรับฟาร์มหมีเราครับรับจบอย่างที่บอกครับเลี้ยวไม่ติดแน่นอนคันนี้ก็ใส่ท่อเสียเป็น number one ของญี่ปุ่นเพิ่มไปเรียบร้อยครับมาใหม่ล่าสุดลงตรงที่ Autoglam ครับชุดแรกคันแรกครับหลายๆท่านรอรีวิวอยู่ว่าเอ๊ะเสียงมันดีไหมนะครับตัวท่อดีไซน์เป็นยังไงอ่ะอย่างที่เห็นครับเสียงเนี่ยคือนุ่มมากเดี๋ยวผมตัดเสียงให้ฟังครับ ไม่ได้ไปยุ่งกับตัววาล์วที่ปรับเสียงครับมาต่อจากท่อนั้นมาเลยครับแล้วก็มีดีไซน์ของท่อเนี่ยก็จะมีขนาดที่ท่อที่ใหญ่กว่าท่อปกติคันนี้ก็ใส่อุปกรณ์เพิ่มครับก็จะมีชุดปิดเซ็นเซอร์ที่อยู่ตรงลิงก์แขนหลังคานหลังนะฮะของ Raptor เนี่ยจะมีเซ็นเซอร์เป็นมันตรงนั้นเขาเรียกเซ็นเซอร์ไฟหน้าแล้วก็เซ็นเซอร์พวกเกี่ยวกับผมไม่แน่ใจว่าเซ็นเซอร์โช้คหรือเปล่านะมันจะมีทั้งสองตัวนี้มันทำงานร่วมกัน เดิมๆเนี่ยไม่มีอะไรปิดมาเลยโล่งๆนะครับก็จะมีอุปกรณ์เสริมมาขายก็คือเป็นของ option แผ่นตัวนี้มันมาทั้งหมด3ชิ้นก็จะมีเซ็นเซอร์หลังซ้ายหลังขวาแล้วก็ตัวปิดมอเตอร์ปั๊มติ๊กที่อยู่ใต้รถจะปิด3ชิ้นนี้ทั้งหมด 2,290 สำหรับใครที่เป็นห่วงเรื่องช่วงล่างแล้วก็ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็แนะนำใส่เพิ่มไปครับ Raptor เนี่ยเครื่อง V6 มันแรงอยู่แล้วครับแต่คันเร่งไฟฟ้าเนี่ยมันจะหน่วงคือมันเป็นเกือบทุกรุ่นนะครับถ้าใครขับรถอยู่ทุกรุ่นทุกยี่ห้อเนี่ยจะเป็นเหมือนกันมันจะต้องเหยียบลึกมากกว่ารถมันจะไปกว่าเกียร์มันจะเปลี่ยนแนะนำใส่คันเร่งไฟฟ้าครับ แบรนด์ที่เราแนะนำนั่นก็คือแบรนด์ DTE มันมีหลายแบรนด์มากที่เอามาขายตอนนี้แต่ผมบอกเลยว่าแบรนด์ DTE เนี่ยตรงสเปคของรถนะครับเพราะว่ามันเป็นแบรนด์เยอรมันตัวรถเองเนี่ยก็จะเป็นรถ Ford อ่ะมันเป็นรถยุโรปอยู่แล้วเนาะพวกระบบไฟต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนแล้วก็มีปัญหาง่ายความละเอียดความใส่ใจในรายละเอียดของอุปกรณ์เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดีเท่า DTE ที่ผมขายซึ่งใส่ไปเนี่ยไฟไม่โชว์เพราะผมก็ใช้เองก็ใช้อยู่นะฮะก็คือราคาสูงนิดนึง 13,500 แต่ใส่ไปแล้วเนี่ยไฟไม่โชว์ครับทำให้รถเนี่ยขับ smooth feeling ดีเบาเท้าเบาสบายเกียร์เปลี่ยนไวนะครับรอบมาเร็วก็แนะนำใส่เพิ่มไป detail รถเดิมๆด้านหน้าคางของ Raptor เนี่ยมันจะเป็นสีเทามาเราก็ wrap ให้เป็นสีดำแบบอย่างที่เห็นเพิ่มเติมหูกระจกกับมือจับรถ Raptor เนี่ยเดิมๆเป็นสีเดียวกับตัวรถซึ่งผมมองว่ามันดูไม่เท่อะมันดูแบบมันดูส้มเกินไปก็เลยจะคุมโทนเข้ากับคิ้วล้อแก้มข้างมันจะดูคุมโทนตัดส้มดำแค่นี้รถจะดูไม่เลอะและดูดีดูคุมโทนเป็นสไตล์ที่ผมทำอย่างที่เห็นนะ ผมว่าพี่ๆน้องก็น่าจะชอบแหละสไตล์ที่ผมทำเพราะเห็นกดไลค์ผมเยอะเลย <laughs> นะโดยรวมประมาณนี้ครับกับ Raptor สีส้มครับฟาร์มหมีของเราก็จะแต่งเป็นสไตล์นี้ใครเห็นเนี่ยก็รู้อยู่แล้วว่าออกจากฟาร์มมาแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวขึ้นราคาให้ดูแล้วกันครับตัวเลขประมาณนี้โดยรวมนะครับ เป็นไงกันบ้างครับชอบไหมครับสำหรับสีส้มที่ผมแต่งไปยังไงก็ฝากคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์เช่นเคยครับป้าหมีอยุธยาครับเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ